อันนี้แกงเขียวหวาน แกงป่ากะเพราหน่อไม้ ไก่สับสิบบาท สิบบาท ตัวละสิบบาทอ่ะ ทุกอย่างสิบบาท เลือกได้เลยจ้ะสิบบาท ข้าวจะเป็นบุฟเฟ่สิบบาท ตักไม่อั้นเลยจ้ะ เป็นน้ำพริกกะปิสิบบาทเหมือนกัน วรรณภาข้าวแกงสิบบาทค่ะ ทำกับแม่แต่แม่ทำกับข้าวอยู่ข้างใน
ขนมหวานเนี่ยนะครับ ก็ถ้วยละสิบบาท
ไม่มีหมูเลย
น้ำมงน้ำมันอะไรก็คือใช้น้ำมันพืชปกติ
ตกใจมาก โต๊ะไม่พอนั่งเลย ตักตักไม่ทันงงไปหมด เสาร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็คนก็จะเยอะ
ตอนนั้นมันเพิ่งจะเที่ยงกว่าๆไง ก็กับข้าวก็จะหมดแล้ว โอ้โห บางคนกินจุนะ บางคนกินสองจานสามจาน
ทุกทุกอย่างเลยจะเป็นสิบบาท เอาแค่พออยู่ได้ เขาเลือกได้หลากหลายด้วยจ้ะ หนูจะนับตามถ้วยเอา วรรณภาข้าวแกงสิบบาทจ้ะวรรณภาข้าวแกงสิบบาทค่ะ วรรณภาจ้ะเป็นชื่อหนูเลย เพิ่งเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์เองทำกับแม่แต่แม่ทำกับข้าวอยู่ข้างใน
ลูกสาวเขาอยากเปิดอะค่ะ ก็เลยทำ
ให้แม่ ให้แม่มาช่วย
ใช่ค่ะ
หนูหนูเป็นคนตั้งขึ้นมา ทุกอย่างสิบบาท ข้าวจะเป็นบุฟเฟ่สิบบาท ตักไม่อั้นเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นใส่ถ้วยเล็กๆถ้วยละสิบบาท ใส่ถุงยี่สิบ
ถ้าไม่มีค่ะจะมีเป็นถ้วยแกงสิบบาทแล้วก็ตักข้าวได้สิบบาทแล้วก็ไม่อิ่มก็เพิ่มได้ตลอดจ้ะให้ตักเองถ้าคือเราจะคิดแค่จานแรกจานเดียวสิบบาทค่ะถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มได้ค่ะโอ้โหบางคนกินจุนะบางคนกินสองจานสามจาน
เอาแค่พออยู่ได้แล้วคนเขาเลือกได้หลากหลายด้วยจ้ะสิบบาท จะมีเป็นน้ำแข็งใสจ้ะถ้วยละสิบบาทเหมือนกัน ใส่ได้กี่อย่างก็ได้จ้ะ
ตักเองเลย
ใช่ เลือกได้เลยจ้ะ ข้าวตักได้เลยนะคะ ไม่อิ่ม เมนูจะสลับไปในแต่ละวันนะคะ ประมาณสิบกว่าอย่างอะจ้ะ จะไม่ซ้ำกัน อันนี้แกงเขียวหวานไก่จ้ะ น้ำยาป่าจ้ะ
น้ำยาป่า
อันนี้เป็นแกงกะทิจ้ะ อันนี้เป็นกะเพราหน่อไม้ไก่สับจ้ะ อันนี้ผัดผัก เป็นน้ำพริกกะปิจ้ะ มีผักด้วยเดี๋ยวเราผักหั่นผักอยู่ หนูจะตักใส่ถ้วยสิบบาท
อ่า อ่า
เนี่ยจ้ะ
อ่านี่
แบบนี้สิบบาท หนูจะตักสิบบาทถ้วยละสิบบาท พะโล้สิบบาทก็ไข่ใบหนึ่ง อิสลามอาหารจะเป็นทานได้ค่ะไม่มีหมูเลยเป็นไก่จ้ะเป็นไก่เป็นปลา
แถบนี้เขาจะเป็นอิสลามเยอะไง เราก็เลยไม่ไม่ทำหมูน้ำมงน้ำมันอะไรก็คือใช้น้ำมันพืชปกตินี่แหละ
สิบบาทแต่ว่ากินได้ไม่อั้นเลยจ้ะ เยอะช่วงสายๆหน่อยจ้ะ เสาร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็คนก็จะเยอะจ้ะเขาเป็นคนทำงานอะจ้ะทำงานตอนเช้าเขาก็จะมาซื้อไปกินที่ทำงาน
บางทีพวกโรงงานเงี้ยมากินอย่างเงี้ยเพราะว่า ข้าวเติมทีไม่อิ่มก็เติมที่วันอังคารที่แล้วอ่ะทำเพิ่มสองรอบ เพราะว่ามาบางทีคนยังเข้ามาอยู่แล้วกับข้าวมันเหลือแบบน้อยเงี้ยตอนนั้นมันเพิ่งจะเที่ยงกว่าๆไงก็กับข้าวก็จะหมดแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วโต๊ะไม่พอนั่งเลยใช่
ตกใจป่ะ
ใช่ ตกใจมากตักตักไม่ทันงงไปหมดเลย วรรณภาข้าวแกงสิบบาท
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบกับสามสิบ
อยู่เส้นตรงถนนหน้าพระตำหนัก
สองร้อยพอดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิริยาลัยอ่ะจอดได้ค่ะ ด้านหน้าร้านจอดได้เลยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วก็ปกติจะปิดถึงสี่โมงเย็นแต่ว่าของจะหมดก่อน หยุดทุกวันพุธค่ะ